งั้นโอเคกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่ผมเกม Rust อีกแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มาลงกับ FC คนดูมาจากช่อง YouTube เองนะครับ น้องขอมาเล่นด้วยนะครับ มา พอน้องมาขอเล่นกับผมนะครับ ผมบอกเลยผมพาน้องโหดๆเห็นปะเริ่มเกมมารวยรวยเละเลยครับผมไปพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับงั้นเราไปดูกันครับผมว่าจะรวยรูปแบบไหนครับ Let's go สวัสดีทุกคนกับเกม Rust กันด้วยนะครับโอ้โหกราบสวัสดี2รอบเลยวันนี้มาครับตอนนี้ผมก็ได้มาทำบ้านอยู่โซนบนขี่ม้านะครับ ตรงเกาะนะครับ เป็นโซนอะไรที่ผมชอบทำมากเลยโซนนี้นะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบครับ คือ เข้าใจปะ มันสะดวกการฟาร์มผมนะครับ มันไม่ค่อยมีคนมาฟาร์มตรงนี้เท่าไหร่ส่วนมากก็จะเป็นคนแบบว่ายังไงอะแบบมาทำบ้านเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปหาไล่ยิงคนอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับเหตุผลมันเขาก็ได้คิดแบบมันผมมาแหละ ขึ้นมาไม่เจอโปรครับเล่นข้างบนไม่เจอโปรครับ มันมีสิทธิ์น้อยมากที่โปรจะขึ้นมาข้างบนนะครับ นะก็สามารถโปรมันชอบอยู่ด้านล่างกันครับ คนเยอะๆนะครับ สามารถบนเยอะไหมก็เยอะอยู่นะไม่ใช่ยังเล่นนะครับ ก็เหตุผลที่ผมชอบตรงนี้คือมันฟาร์มง่ายครับ ผมเป็นคนชอบฟาร์มแถวริมน้ำหน้ากาก2ก็มีนะครับนะไปตอนนี้ผมก็เลยทำบ้านนะครับ ก็ทำลูกซองล็อกครับเพื่อกันไว้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมกับน้องเดี๋ยวขอออกไปฟาร์มหินอะไรสักก่อนเพื่อการมาอัพบ้านทำบ้านก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาเซิร์ฟแรกนะครับ เริ่มต้นเลยหนึ่งเราต้องทำบ้านให้มันแน่นหนาครับ เพื่อ การแตกนะครับบ้านของเรานะครับต้องทำมันแน่นหนากว่านี้โอเคเดี๋ยวเราออกไปฟาร์มก่อนแล้วกัน นี่ครับบ้านผมก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ บ้านของผมน่ะก็กะว่าจะเอาทางออกอ่ะอยู่ชั้นบนครับ แต่ก็ เราทำไม่ทันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราจะไปออกล่ายิงคนกันครับ โอเคไปเดี๋ยวเราก็จะวางพื้นไม้ให้เสร็จก่อนละกันประมาณแค่นี้ครับ ก็พอน่าจะกันได้แล้วแหละนะครับ เหลือแต่วางไว้ด้านบนเดี๋ยวเราค่อยไปวางต่อแล้วกันไปเดี๋ยวเราออกไปหายิงคนกันเนาะทุกคนไป let's go ระหว่างพังผมกับน้องนะครับ ไม่ทันไรครับจู่ๆอ่ะกะว่าจะไปหายิงคนแต่ไม่ต้องไปแล้วครับ มีคนมาเลทบ้านพวกผมนะครับ ตอนนี้ผมก็กับน้องกำลังจะวิ่งกลับบ้านนะครับ จะไปกันบ้านครับ ไม่รู้ว่าเป็นพวกไหนนะครับ ที่มาเลทบ้านนะครับ แต่เราไปลุยกันครับผม แล้วก็คือจังหวะนี้ผมกับน้องจะไม่เข้าไปซีซัวนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันมีชุดเต็ม2ตัวครับ แล้วก็ปืนมันที่มันเล่นมันเป็นปืนที่โอ้โห มีทั้งลูซี่ ปืนลูกซองแฝดแล้วก็ปืนอะไรที่มันยิงรัวๆที่มันใส่ได้12นัดนะครับ คือตอนนี้อ่ะคือผมกับน้องอ่ะจะหลอยทีละตัวนะครับแต่ที่รู้อ่ะผมบอกเลย ผมกัดไม่ปล่อยแน่นอนครับของมันรวยแน่นอนครับผมคิดว่าครับมันน่าจะไปเปิดการ์ดม่วงมาด้วยนะเอ้ยมันน่าจะไปเปิดการ์ดฟ้าไปเอาการ์ดม่วงเลยนะครับตอนที่ผมกับน้องไป ก่อนที่จะไปเปิดห้องเขียวพวกผมกับน้องเคยว่ายน้ำไปดูแล้วแหละว่ามีการ์ดม่วงเกิดครับผมว่ามันนี่แหละพวกนี้แหละอาจจะได้เปิด แหมฟาร์มสบายใจนะ โชคชะตาความตายของมันอยู่ตรงนี้แหละ ก็คือผมกับน้องตอนนี้ตายครับตายกันเป็น 3-4 รอบครับคือตอนนี้คือ มันกำลังรอเพื่อนมันมาเก็บของอะครับตอนนี้คือผมจะแผนของผมก็คือว่าจะให้น้องเนี่ยล่อมันนะครับให้มันแบบไม่สนใจผมครับผมจะไปเก็บศพที่มันอยู่นะครับ ตอนนี้ครับแต่รอจังหวะมันเผยก่อน นะปล่อยมันไปครับที่รู้ของมันแน่นมากครับ แต่มันเป็นความผิดพลาดตรงนึงครับที่ว่าผมยิงเก็บหนึ่งแต่น้องผมยิงไม่โดนจักนัดนะครับ น่าเสียดายมากถ้าน้องผมยิงแต่ทีแรกอาจจะตายสองนะครับ ก็น้องผมก็เลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับยิงไม่โหดตัวผมด้วยเหมือนกันครับแต่ผมเป็นคนที่หลอยเก่ง โอเคเดี๋ยวผมให้น้องรอด ไม่รู้ว่าน้องผมจะรอดได้เปล่า โอเค ผมก็พยายามที่จะ เก็บของมันนะครับ ตอนนี้มันเริ่มสนใจน้องผมอยู่ มันยังไม่สนใจผม โอเคได้แล้วครับทุกคน มาผมพร้อมแล้วอย่างนี้ก็มา ผมได้ปืนกลแล้ว ก็แตกไปดี บอกนี้อย่าห้าวกับพี่คือมันมีชุดเกราะเหล็กทุกคนโอ้โหมันรวยมากดูดิโอ้โห โอ้โห เกินไปให้เปล่าน้องบ่าว เป็นไงครับร้อยสุดเราก็ได้ของมาแล้วครับคือตอนนี้ตัวผมแน่นมากครับ คือผมกลัวมันไปเลทบ้านผมเลยคือปัญหาเดี๋ยวเราขึ้นบ้านก่อนกัน โอ้ยอิ่มแล้วครับอิ่มคือผมกับน้องตอนนี้อิ่มแล้วแหละ นี่ได้ชุดเกราะด้วยครับผม นี่ก็คือตอนนี้มันระเบิดบ้านผมเรียบร้อยแล้วคือมันได้บิวบ้านผมไปแล้วนะ ตอนนี้ ก็คือผมกำลังจะวางบิวนะ โอเคอย่างน้อยเราก็กู้บ้านได้ครับจากที่เราเพิ่งของจากของเราไม่รวยตอนนี้รวยแล้วครับ ดูของกันครับนี่ดูสิ ได้กลเบากองแฝด ผมว่าแล้วมันต้องไปที่นั่นมาเห็นน้องผมว่าได้การ์ดม่วงมันมาเลยนะ ดูสิดูของจากตัวน้องผมดิ น้องผมไปเก็บมาก็คือตอนนี้ผมกับน้องก็คือยังเก็บไม่หมดนะ มันเหลืออีกศพหนึ่งที่ผมยิงตายโอเคแล้วชุดเหล็กมาโอเคเดี๋ยวเราไปยิงมันต่อครับผมว่ามันน่าจะบ้านมันน่าอยู่แถวนี้แน่นอน ไว้ดูของหน่อยละกัน นี่เก็บของชิวๆครับโอ้ดูดิ ชุดเกาะโหยหวานเจี๊ยบ หิวของอ่ะ โอ้โห เต็มตัวเลยครับตอนนี้ผมกับน้องคนลูซี่คนเล็กบอกเลย เป็นไงล่ะความโหดของผมอุ้ยเหี้ยใครมาวะชิบหายแล้ว ไงเนี่ยสวยน้องแจ๋วแจ๋วโอเคดีนะน้องที่ผมน้องผมยิงได้อะถ้าน้องผมยิงไม่ได้โว้ยผมนั่งร้องไห้แล้วนะ นี่โอเค ดูของต่อครับ <laughs> ปรากฏน้องคือหิวจัดน่ะ เฮ้ยมันมา โดนหนึ่ง โดนหนึ่งมาดิ มาดิ มาดิ อย่าวัดกับพี่ก็มา มาแตกไปสิผมว่าแล้วว่ามันต้องอยู่นี่ครับโอเคเดี๋ยวชุบน้องก่อน <laughs> คือว่าผมกับน้องตอนนี้คือต่างคนต่างพิมพ์ของมากครับก็คือแบบว่า แม่งลงเซิร์ฟมาเพิ่งได้ลงมาแป๊บนึงรวยแล้วครับรวยแป๊บเดียว เดี๋ยวดูของมันก่อน โอเค ผมว่าบ้านมันต้องอยู่แถวนี้ครับ โอ้ยแต่เราก็ควรที่จะทิ้งของอะไรที่มันไม่จำเป็นออกไปก่อนนะ เก็บของที่มันจำเป็นนิดนึง เนี่ย ไอหัวจุบก็ไม่จำเป็น ผมว่าบ้านมันต้องอยู่แถวนี้แหละแต่ผมไม่รู้บ้านมันอยู่ไหนนะ โอเค ของก่อนได้ก็ซองหนึ่งกระบอกโอเคหวานเจี๊ยบ ไปที่เหลือเราก็อู้ปืนกึ่งฮัลโหลปืนกึ่งระเบิด เกินไปเปล่า ดิเค เหี้ยกลับบ้านกันบ้านเลยครับจังหวะนี้กันบ้านเลยครับ กลับบ้าน ผมกับน้องก็มันมาแล้วครับ2ตัวเลยบนบ้านตอนนี้ ผมว่ามันต้องเลทบ้านแน่นอนครับเพราะว่ามันน่าจะไม่ปล่อยผมแน่นอน เซิร์ฟนี้มันก็เพิ่งเปิดช่วงมาเที่ยงๆนะว่าผมกับน้องมาเล่นช่วง2 ทุ่มนะ ก็คือว่าผมเลิกงานนะ ก็มันน่าจะทำระเบิดรวยแล้วแหละผมว่ามันไม่ปล่อยบ้านเราหรอกเพราะว่าของมันตกเยอะมากทั้งปืนกึ่งลูซี่2กระบอกนั่นไงพูดไปขาดคำ แตก2ไปดีอย่างนี้ก็มาโอ้โหมันกะจะเลทเลยว่ะมันตอนนี้ไม่รู้ห้องบิวผมแล้ว <laughs> เฮ้ย อิ่มจัด โอ้โหคือตอนนี้มันมาไม่พักเลยทุกคนผมได้ระเบิดมาอีกแล้วทุก <laughs> อิ่มจัด ผมบอกเลยงานนี้ผมไม่รอดแน่นอนครับยังไงจ้างมาผมต้องแตกแน่นอนครับแต่คือมันเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่าแต่ผมก็ที่รู้ผมน่าจะผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างแรง <laughs> โอ้ยอิ่มเลย ไม่เคยอิ่มอะไรขนาดนี้หวานเจี๊ยบ เหี้ยทุกคนมันมาแล้วว่ะ แม่งคือตอนนี้เลือดผมอยู่10ว่ะ แต่คือตรงนี้ต้องให้ความหวังจากน้องผมแล้วครับไม่รู้ว่าน้องผมจะ <laughs> อย่านะโอ้โหนั่นไงครับน้องผมตายระเบิด <laughs> โอ้ยเยี่ยผมจะรอดแบบมาอย่างนี้ก็มาครับจะรอดหรือเปล่ามาดิ มาดิ ไม่โดนโอ้โห จบแล้วทุกคน จบแล้วครับ จบแล้วทุกคน จบแล้วโอ้โห บ้านผม ไปแล้วครับ นายจ้างไม่รอดแน่นอนครับ โอ้ยไม่รอดแล้วครับทุกคน ผมพยายามที่ จะวางทำอะไรสักอย่างโอ้โหเรียบร้อยครับ งั้นไม่เป็นไรครับ โอ้โหจบแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับงั้นเราพอที่นี่ครับ <laughs> บ้านแตกแล้วครับ <laughs> รวยแป๊บเดียวครับกลับมาจนแล้วครับเอาไปเจอกันใหม่ครับผม